สวัสดีครับ พี่น้องญาติพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน ผมศักดิ์สยามเพชรชมภูเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีของดีมาฝาก สุดยอดของอาญาอายุวัฒนะอีหลีครับ พี่น้องผู้ใดเป็นต่อมลูกหมาก เยี่ยวยากเยี่ยวฝืดยามมื้อคืนลุกขึ้นเยี่ยวมื้อละ 7 เที่ย 8 เที่ย เยี่ยวออกเที่ยละนิดเที่ยละหน่อย เขาเอิ้นเยี่ยวหยัดเยี่ยวหยาด มันทรมานครับ ขัดลำกล้องแน่ งอร่องกล้องบ่ออกแน่ นี่ครับ พี่น้องเอาตัวนี้ไปกินไปดื่มครับ ฮีโร่ครับ ฮีโร่ จำสั้นๆ สองคำครับ ฮีโร่ เป็นสมุนไพรอันสุดยอดของเมืองไทยขณะนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดเป็นต่อมลูกหมาก ตอนนี้บ้านเฮาเป็นหลายครับ โดยเฉพาะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เพิ่นบ่ได้ออกกำลังกาย เพิ่นบ่ได้วิ่ง เพิ่นบ่ได้แล่น เพิ่นนั่งอยู่กับหม่อง แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ขัดลำกล้องเยี่ยวยาก ผู้ลางคนก็สิได้ผ่าตัด สิได้สวนพุ้นนะครับ แต่คันดึกเพิ่นนี่เข้าไปแล้วพี่น้องครับ กันไว้เลยครับ นี่เขาเอิ้นกันดีกว่าแก้ครับ คันแก้คันแย่แล้วมันแก้บ่ทัน ต้องกันด้วยฮีโร่ครับ ฮีโร่เด้อพี่น้องเด้อ คันว่าพ่อใหญ่ศักดิ์สยามเว้านี่ ผมก็กินประจำครับ เอาประจำ เดี๋ยวนี้ให้ว่าหมายถึงว่ากินมาได้เกือบอาทิตย์แล้ว นายห้างเพิ่นเอามาฝากนี่ ให้บอกพี่บอกน้องให้นี่ รู้สึกว่ามันสุดยอดครับ ยามมื้อคืนนี่ ตอนเขาไปเยี่ยวไปหยังก็เยี่ยวเป็นปกติธรรมดา เยี่ยวสบาย บ่ได้ขัดลำกล้อง บ่ได้ ผู้ลางคนนั่งงอนั่งง่องเยี่ยวออกมาแล้วก็ได้กลับเข้าไปอีก นั่นคือเริ่ม กำลังเริ่มครับ โรคกำลังเริ่ม โรคต่อมลูกหมากนี่อันตรายครับพี่น้อง กันด้วยฮีโร่ครับ ฮีโร่เด้อ ศักดิ์สยามสิบอกให้ กินด้วยกันครับ เซาด้วยกัน ดีด้วยกัน มีแฮงด้วยกัน บ่มีโรคมีภัยนำกัน นี่คือศักดิ์สยามบอกพี่บอกน้อง เอาของดีมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปลองเบิ่งเด้อ อย่าบ่เสีย พ่อใหญ่ศักดิ์สยามว่าเป็นจั่งใด มันแม่นความลาวบ่ เอาไปกินเบิ่ง ผมว่ามันสุดยอดแล้ว ไปครับ ฮีโร่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นต่อมลูกหมาก ผู้ใดเยี่ยวยาก ผู้ใดเยี่ยวฝืด ผู้ใดเยี่ยวบ่ออก มาเอาไปกินครับ สบายใจได้ 100% ครับ 100% เด้อพี่น้องเด้อ ฮีโร่ ฮีโร่ครับ